เอาเพิ่นสิไปรับลูกเพิ่นพี่น้อง รถ รถไฟฟ้า ขี่ดีดีเด้อพี่น้อง รถไฟฟ้า นักเรียนก็มักใช้ สตาร์ทเอาบ่
นี่ละอันนี้ เราเปิดนี่เราก็หมุนไปเลย
โอ้ เปิดแล้วหมุนไปเลย
บ่มีสตาร์ทเอ้า
เสียงก็บ่มี เงียบพี่น้อง อีกคันหนึ่งแล้วพี่น้อง อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง โอ้ย หลายอีหลีบ้านข่อย อ้าว นี่ก็คันหนึ่งพี่น้องนี่ นี่ ผู้เฒ่ามักขี่ ขี่ไปวัดไปว่าลงไปให้ไปหน้า รุ่นนี้เป็นแบบสามล้อพี่น้อง ผู้เฒ่าขี่ไปวัด โอ้ย ฮิตหลายพี่น้อง มีหลายสไตล์ ข้างหลังนี่ บางอันก็เป็นตะกร้า บางอันก็มีหม่องนั่งหม่องเดียว แล้วแต่เขาสิเลือกเอา ฮิตมากเลย รถไฟฟ้า ที่ชาร์จมันก็อยู่ตรงนี้นั่นนั่นแป๊บแป๊บมาอีกแล้วขั้นหนึ่ง ไปอีกแล้วขั้นหนึ่งพี่น้อง จักขั้นแล้วบัดนี้ ริ้วริ้วเลย
อืม
ขี่ยังได้รถขั้นนี้รถผู้ใดรถอุ้มบ่
กับพี่หน้า
เอารถพี่นาว
อืมกับพี่หน้ากับผมอืม กับพี่
เอาพี่น้องป้องไปเอ้ยเจ้าเบิ่งสังเกตด้วยเนี่ยสังเกตเบิ่งรองเท้าด้วยเนี่ย <laughs> อยู่ปะใดแล้วเนี่ย ฮะ
เอ่อวันนึง
บ่ถึงกันก็เจ็ดปีตัวคือใส่บ่ถือคางมานี่ ปาติโทสังเกตเบิ่งดีๆเบิ่งดูบาเนี่ยเอ้ยเนาะ แต่งตัวยางรอเลยใส่เกิบผิดคางวะนี่แม่ <laughs> อ่ะไปอีกแล้วคันหนึ่ง นักเรียน มันนอกกะทิใส่รถราคาประหยัดนี่ล่ะพี่น้องประมาณนี้ล่ะ ไม่มีรถราคาแพงก็บ่มีเงินซื้อเพิ่นเนาะ เนี่ยใส่รถแบบนี้พี่น้องประหยัดบ่ต้องเสียภาษีแต่ว่าก็แล่นได้ให้ถือกฎจราจร ใบขับขี่ก็ทำได้ อันนี้คือสามล้อฮิตคือกันบ้านตุข่อยพี่น้องฮิตคือกันสามล้อรุ่น